I call you up, you knock on my window. White wine, the emptiness you leave on my pillow every time.
ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสอง คือจริงๆแล้ววันเนี้ยเราตื่นตั้งแต่แบบแปดโมงครึ่งแล้วเราก็ตื่นมาเรียนคอร์สตอนเช้าเป็นแบบว่าเกี่ยวกับ typography เออเก้าโมงถึงเที่ยง เสร็จปุ๊บเราก็ลงไปกินข้าวมา แล้วก็กินกาแฟอะไรต่างๆมาเรียบร้อย
Just step by step. I'm wondering now.
ด้วยความที่ตื่นเช้าในรอบแบบหลายวันมากๆๆๆๆก็เลยรู้สึกว่าอารมณ์ดีใช่ปะ เออ แล้วก็เลยกำลังจะแบบ ทำนู่นนั่นนี่ นี่กำลังแบบเขียนฟอนต์ทำ typo แบบส่งของคอร์สเมื่อเช้าอยู่ ก็ สนุกดีนะ <laughs> แค่รู้สึกว่าเหมือนแบบช่วงนี้ได้ลองทำอะไรแบบ ใหม่ๆเยอะดี เช่นเรียนคอร์สนั้นของ The ซี ไอ เอส The Cast แล้วก็ เรียนเกาหลีกับเพื่อน แล้วก็ล่าสุดก็เรียน typo แล้วคือแบบ เออ รู้สึกเริ่มเป็นปิดเทอมที่คุ้มค่าขึ้นมา คือตื่นเช้ามัน fresh แต่ว่าแบบ มันง่วงอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปรีวิว ติดสติกเกอร์ลงไปไหม มันจะได้ดูแบบ โอ้ยง่วงเหลือเกิน
ทีนี้จากข้างบนใช่ไหมคือเขาให้รูปมาให้เราเปลี่ยนเป็นรูปเอาเลยทีนี้เขาบอกว่า은행의 잔입니다เราจะเปลี่ยนรูปเอาเลย
นี่กำลังอยู่ระหว่างการ เขียนบูโจ เพราะว่าคือตั้งแต่เราเปลี่ยนมาใช้ Notion อะทุกคนแล้วก็ไม่ได้เขียนบูโจทุกวันแล้ว แต่ว่าเขียนแบบ สอง week หรือว่า week หนึ่งครั้งหนึ่ง <laughs> เออ ซึ่งก็ต้องมานั่งแบบอัปเดตทั้งหมด คือตั้งใจว่าจะทำถึงสิ้นปีไง แบบไหนๆก็เริ่มมาแล้วก็เลย เออ อยากทำให้มันจบไป แล้วก็เหมือนได้เป็นการแบบ เหมือนทบทวนตัวเองอีกทีด้วยว่าแบบ เออ week นั้นทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย Notion ของเดือนนี้เรียบร้อย ห้าทุ่มครึ่ง แต่ว่าเราแบบง่วงมาก นี่คือจะเป็นการ นอนไวในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
Forrest Gump, you run my mind, boy. Beetle, but you're so buff.
ヴィランの身柄、確かに預かりました。お疲れ様でした。
過激公演。そう。
เราเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคุณครูสอนไม่เข้าใจ ค่าเรียนพิเศษก็แพง การบ้านก็เยอะ ยิ่งเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ยิ่งแบบปัญหามันก็หนักเข้าไปอีก แถมโควิดออกไปไหนก็ลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะมานำเสนอแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ทุกคนกันค่ะ นั่นก็คือ StartDee นั่นเอง เย้ StartDee จะเป็นตัวช่วยในการเรียนให้กับทุกคนค่ะ ช่วยลดเวลาทบทวนบทเรียน รวมถึงช่วยลดเวลาในการเตรียมตัวทำข้อสอบด้วย เพื่อให้น้องๆทุกคนเหลือเวลาไปทำสิ่งที่ตัวเองสนใจ หรือว่าเหลือเวลาพักผ่อนมากขึ้นค่ะ จุดเด่นของแอป StartDee นะคะ ก็คือทุกคนสามารถเรียนได้ทุกวิชาเลย ไม่ว่าจะเป็นไทยอังกฤษสังคม เลขวิทย์ อะไรต่างๆ โดยที่วันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึงวันละสิบบาทเท่านั้นค่ะ เนื้อหาครอบคลุมตั้งแต่ระดับชั้นป .สี่ จนถึงม .หก เลย มีวิดีโอการสอน มีคำแบบฝึกหัด มีคำข้อสอบ โอเน็ต แกด แพด รวมถึงยังมีโน้ตสรุปให้ทุกคนเข้าไปอ่านได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญก็คือมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะช่วยให้การเรียนของทุกคนมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างแรกก็คือ Study Planner ที่จะช่วยจัดตารางเรียนหรือว่าตารางอ่านหนังสือของทุกคน อันที่สองก็คือ Study Report ที่จะช่วยรายงานผลการเรียนรวมถึงจัดบทเรียนให้เข้ากับทุกคนค่ะ อย่างที่สามก็คือ Study World ที่จะสะสมเหรียญจากการเรียนนะคะ ไปแต่งแบบว่าอวตารออนไลน์ หรือว่าเอาไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงออนไลน์ก็ได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือรองรับทุกระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น iOS macOS Windows หรือว่า Android ค่ะ เนื้อหาถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ยังเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ด้วย เปิดเทอมนี้ให้ StartDee ช่วยทุกคนนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับน้องๆที่ดูคลิปเราอยู่นะ แค่ทักไปใน Line Official หรือว่าเพจ Facebook StartDee ว่ามาจาก Channel เรานะคะ แพ็กเกจ หนึ่ง ปีการศึกษาจะลดจาก สามพันเก้าร้อย บาท เหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแอป StartDee คร่าวๆกันค่ะ เข้ามาถึงอันนี้ก็คือหน้าโฮมเพจนะ เป็นแบบหน้าแรก ทุกคนก็สามารถเลือกระดับชั้นได้ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บเช่นสมมติเราเลือกมปลายมห้า กดดูวิชาทั้งหมดได้ ถ้าทุกคนสังเกตคือมันจะมีทั้งวิชาที่แบบในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนเลย สมมติเรากดเข้าไปดูวิชาหนึ่งนะ เช่น สิทธิมนุษยชน แล้วถ้าทุกคนกดเข้าไปมันก็จะมีเหมือนแบบว่าเส้นทางการเรียนรู้อะไรอย่างนี้ด้วย ก็เนี่ยมีแบบฝึกหัดทบทวน แล้วก็นี่มีสรุปบทเรียนอยู่ตรงนี้ เป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยมันดีมากอะ <laughs> พอทุกคนเข้ามาหน้าแบบหน้า login ปุ๊บใช่ปะที่เป็นเหมือนแบบ account เราเองก็จะมีจัดอันดับ แล้วก็นี่มี Surprise Book ด้วย สมมติว่าเรากดชึบชึบชึบโอ้ได้เหรียญ แล้วก็มันจะมีอันนี้แต่งตัวละคร ซื้อเลย เย่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาชุดเราแบบนี้ มันจะมีน้องสัตว์เลี้ยงด้วยอันนี้ <laughs> แต่ว่าคือตอนนี้น้องเฉาอะเศร้าปะ เฮ้ยมันน่ารักอะมันมีแบบสะสมคริสตัล มีแปลงลงแปลงร่างอะไรต่างๆ คือเหมือนแบบน้องจะอารมณ์ดีได้ถ้าทุกคนเรียนเว้ย ต่อไปเดี๋ยวพามาดูฟีเจอร์พิเศษที่เคยพูดถึงไว้ก็จะมีนี่ study report ก็คือกดเข้ามาดูประวัติการเรียนได้แบบนี้ แล้วก็ study planner คืออันนี้ ต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง เริ่มแบบจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว อ๋อ คือพอทุกคนแบบเลือกเวลาปุ๊บอะน้องก็จะเหมือนแบบแบ่งวิชาให้เรียบร้อยเลยเว้ย เฮ้ย work อยู่นะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ นอกจากแอปพลิเคชัน StartDee นะคะ เขาก็มีแพ็กเกจอีกอันนึงที่อยากจะมาแนะนำทุกคนก็คือ English Academy by StartDee นั่นเอง เหมาะสำหรับใครที่อยากจะใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารในชีวิตจริงเนาะ เพราะว่าจะได้เรียนกับครูเจ้าของภาษาเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังเปิดให้สอบวัดระดับ แล้วก็ทดลองเรียนฟรีอยู่ มีโปรโมชั่นลดอยู่เหมือนกันจาก หกพันเก้าร้อย บาทเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะตัดคลิปกันเถอะถึงแม้ว่าจะขี้เกียจมากก็ตามนะ แต่ว่า ไม่ เราจะต้องไม่ขี้เกียจ ไปกินข้าวมาแล้ว เดี๋ยวจะแกะพัสดุอันนี้ก่อน น้องเป็น เอ่อ โฟมล้างหน้า Milky Jelly Cleanser ฟิจิบลูเพราะมากทุกคน
Waking up feeling like it's gone.
เดี๋ยวจะระบายสีรูปนี้กัน
That one day we'll be in love when you're not far away. Lonely, you're the reason why.
นี่คือกระเป๋าผ้าที่จะลืมไปแล้วว่าเคยมีลืมไปแล้วเหมือนกัน ชาติไหนเนี่ยลังนี้คือสุดๆอะบอกเลยโหชาติที่แล้วอะ กำลังจะดูหนังเรื่องนี้ ของกินในคืนนี้นะคะผม
My wife's been gone for three and a half years. I miss her in every way. Uh, how do I spend the rest of my days? You name it. Golf. Oh. The only traveling I do these days is out to San Diego to visit my son and his family. They're great. I love them to pieces. But to be honest, I think I probably
All on me ace. That is super cool, right? Okay. I am officially a little busy. I apologize for the tirade. I am gonna.